รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะหมายอยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ วันนี้เขาได้จัดให้มีงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติมากมายหลากหลายรางวัลจริง ๆ ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ทั้งสองท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณเฟิร์นแล้วก็คุณฟาร์มค่ะ โอ้โห วันนี้รับสองรางวัลเลยรู้สึกยังไงบ้างกับสองรางวัลนี้
ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ทางบริษัทเราได้รับถึง 2 รางวัลในวันนี้อะค่ะ
วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรบอกเล่าให้ใหม่และคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ทางบริษัท VVIP 2019 นะคะบริษัทเราผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะ สินค้าออร์แกนิกค่ะ มีทั้งรูปแบบผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามเลยนะคะ
ค่ะแต่แอบเห็นเขาบอกว่าบริษัทนี้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับที่ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นเราก็มาจากตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ตรงนี้เรามีความรักสุขภาพแล้วก็สนใจทานทั้งครอบครัวเลยแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะคะ ตัวที่ขายดีของเราเป็น best seller ก็คือตัวจมูกข้าว VVIP นะคะ
นับจากนี้ไปมีรางวัลการันตีแบบนี้เราต้องไม่หยุดพัฒนาถูกไหมคะ มีทิศทางไหมคะในอนาคตว่าจะไปทางทิศทางไหนยังไง
ก็ตัวรางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจแก่พวกเราคนทำงานเป็นอย่างมากนะคะในการพัฒนาคุณภาพสินค้า แล้วก็จริงๆ เรามีเป้าหมายที่จะส่งออกทั่วโลกอยู่แล้ว เราเริ่มได้ส่งออกไปบ้างแล้วค่ะ ในปีต่อไปจากนี้ค่ะ เราก็จะพัฒนาคุณภาพสินค้า แล้วก็นำสินค้าไทยก้าวไปสู่ทั่วโลกเลยค่ะ I would like to say thank you for our support and all lovely customer around the world. We work so hard and we so proud to get this award today, and we commit to develop and produce the best product for you all. Thank you.
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะช่อง5วาไรตี้วันนี้ใหม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ